สวัสดีค่ะ วันนี้ Sukanya พาทุกคนตะลอนทัวร์เมืองนูเรมเบิร์กนะคะ เอ้ยเมือง <laughs> ประเทศเยอรมนี โทษทีพูดผิดเนาะ เราวันนี้เราเจอฟาร์มวัวเยอะมาก วัวนมค่ะ กำลังจะกินอยู่เลย เยอะจริงๆโอ้ อัน อันนี้ก็จะเป็นวัวนมนะคะ เราจะเห็นข้างในเยอะมากเลย What is Can see eat food. Can show what is มาดูอาหารของวัวที่นี่ว่าเขาให้อะไรกิน อันนี้ก็จะเป็นหญ้า หญ้านะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ หญ้าแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนต้นหญ้าในแปลง จะรู้ว่ากินนี่ อันนี้ก็จะเป็นวัว วัวนม อันนี้น่าจะเป็นวัวตัวผู้ เราจะเห็นว่าข้างในเยอะมาก เห็นนะคะ นู่น เขากำลังกินอยู่ โอเคค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ชมคลิปวิดีโอของ Sukanya วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ You walk there. Yes. Not.